ใหม่พุทธศักราช2,567นี้ข้าพเจ้าขอส่งความสุขและความปรารถนาดีมาอย่างท่านทั้งหลายโดยทั่วกันในรอบปีที่ล่วงแล้วมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในบ้านเมืองเราหลายอย่างดังที่ท่านทั้งหลายก็คงทราบกันเป็นอย่างดีแล้ว เรื่องหนึ่งที่ควรกล่าวถึงก็คือได้มีการประกาศให้วันที่13บสาตุลาคมของทุกป,ปีเป็นวันคลา้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นวันนวมินทรมหาราชและได้มีพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรี ณอุทยานเฉลิมพระเกียรติเมื่อวันที่13บตุลาคมที่ผ่านมามีประชาชนไปร่วมงานร่วมถวายราชสักการะให้ร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นจำนวนมากทั้งยังมีเรื่องที่น่ายินดีคือเมืองโบราณสีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับการขึ้นทะเบียน โดยองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนำความปราบปลื่มใจมาสู่เราทุกคนโดยทั่วนหน้ากันการที่บ้านเมืองเราดำรงมั่นคงและมีเกียรติยศศักดิ์ศรี เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศชาติจวบจนทุกวันนี้ก็ด้วยเราทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจกันบำเพ็ญความดีและมุ่งประโยชน์ของส่วนรวมมาโดยตลอดดังเช่นโครงการต่างๆที่จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ก็เป็นการทำงานร่วมกันของภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนทำให้ประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนอกจากนี้ทุกคนยังช่วยกันสืบสารรักษาต่อยอดวัฒนธรรมอันดีงามของไทยโดยเต็มกำลังความสามารถด้วยเห็นได้ชัดเจน จากการจัดแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิิกิริพีรัตนราชกรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งประสบความสำเร็จอย่างงดงามในปีใหม่นี้ข้าพเจ้าจึงใคร่ขอให้ทุกท่านร่วมมือร่วมใจกันอย่างมั่นคงแน่วแน่ และหากมีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้น,น,นก็เผเชิญปัญหาอย่างผู้มีสติมีปัญญาและร่วมกันคิดอา่านปฏิบัติแก้ไขด้วยเหตุผลด้วยหลักวิชาและด้วยความบริสุทธิ์จิงใจรวมกำลังความรู้ความสามารถของทุกคนทุกฝ่ายมาใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสม ทันต่อเหตุการณ์ถ้าทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันได้ดังนี้ประเทศชาติของเราก็จะเจริญวัฒนาเป็นที่อยู่ที่อาศัยอันสงบร่มเย็นของเราทั้งหลายได้สืบไปขออนุภาพแผงพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือพร้อมด้วย พระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศตมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจงคุ้มครองรักษาทุกท่านให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยทุกทุกประการบรรดาลให้มีกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญาประสบเ็จ